สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สิกินบักโก้ก็บ่ได้กิน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้มีเมนูแซ่บได้มื้อนี้ของสูงนะคะ ต่อจ้าลูกต่อนะคะ อันนี้แกงลูกต่อใส่ หน่อไม้ส้ม ใส่ยอดบักอื้อ
เฮ็ดบัวภาพ
ใส่เห็ดปวกบ้าตีใส่มันได้หลายอย่างนะ อันนี้ก็คือ นะคะ เมนูเด็ดได้มื้อนี้นะคะ เมนูเด็ดนะคะเดี๋ยวโอ้ไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ ก็มีนะคะคนสวยมากินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะ
แม่สิว่า
<laughs> นี่นะคะ มารีวิวนะคะ มารีวิว
แม่ก็เสีย
โอ้ วันนี้ผู้บ่าวก็นะคะกินด้วย
กินลูกต่อ
<laughs> กินลูกต่อนะคะอ้าวค่ะเจ๊เตียนกินลูกต่อนะคะ
ตัวเหมือนตัวหนอน
จ้า เหมือนตัวหนอนนะคะแซ่บมากเลยค่ะ
จ้ะ
นะคะ <coughs> โอ้ย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยมีอีกเมนูหนึ่งนี่เนี่ยค่ะ แมวกินปลา <laughs> อันนี้ก็คือปลาทูนะคะปลาทูนะ
อืม แมวกินปลาวะหมากัดขยุ่มก้น
แต่ว่าแมวกินปลาแต่วันนี้ไม่กินนะคะ จะกินลูกต่อ กินลูกต่อนะคะ ของดีมีหน่อย ประหยัดกินใส่น้ำได้หลาย <laughs> ใส่น้ำมันส้มแซ่บค่ะ
อืมให้มันไป น้องออมกัด ใส่ข้าวบัว แล้วอีดูก็แล้ว
น้ำซุปบนเรือเลยเหรอ